คาถาชินบัญชรโดยสมเด็จพระพุทธเจรโตูมภูมิรังสีพระคาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ตกทอดมาจากลังกาท่านเจ้าปคุณสมเด็จคุ้นพุมในคมภีโบราณและได้ตัดแบง่งแต่งเติมให้ดีขึ้นเป็นเอกลักษณ์พิเศษผู้ใดสวดภาวนาพระคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอจะทําให้เกิดความสิริมงคลแก่ตนเองศัตรูไม่กล้ากำกากยมีเมตตามหันยมขจัดภัยตลอดจนคุณสายต่างๆก่อนจะเริมภาวนาให้ตังน้ำโมสามจบแล้วระลึกถึงหลวงปู่โต แล้วตัง้งจิตคำอธิษฐานแล้วเริ่มสวดเริ่มสวดนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมสพุทธัะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมสพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมสพุทธะ นึกถึงหลวงปู่โตแล้วตั้งจิตอธิษฐานปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพธนังอธิกายเกายะายะเทวนางปีตังสุตวานิติวิโสปควายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมารณังสุขังอันรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชายาสนาตตาภูธาเชตาวามารังสวาหานังจตุจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนนราสภาตังหังกะลาทยภูธาอาทวีสตินายกาสอพเพปฏิทิตาไมาหังมาทเกเต,เตมุนีสาลา สีเซปฏิทิโตไม่หังภูโตธรรมมทวิรลจะนีสังคโคปฏิทิโตไม่หังอุเรสพคุณากะโลหัทเยเมยอนุรุทโทสารีปุตโตจะทักิเนโกทันโยปิธิภากาสมิโมคันลาโนจะวามกเก ທາຄિເນສໍມເນໄມຫັງອາສຸງອານັນທະ Rahu rogasapo samahanamo ubhasung vamaso otakeke santepi khiphakhasaming suriyovaphangalonisinno srisampanno s o p i t g ุมารกัสสโปเทนโรมเฮซีจีตวาทโกโซไมหังวัฒเนีนิจังปฏิทาสิภุนางกโลปุนโนอังคุลิมาโลเจปาลีนาสิวารีเทลาปัญจัอิเมชาตานรา,าเตตเดกามามัน เซซาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชินุลสัชลันตาเียเตเทนอังคามังเคสุสานิตาและตานังปุยโตอาสิทาทีเนเมตตาสูตะกังนัชชักทงปาจโตอาสิวาเมอังคุลิมาแลกัน พันธม,มูระปาลิตันจะอาตานติยสูต,ตะกังอากาเสชทนางอาเสเสสาปากาลาสันธิตาชินานานาวลรสันยุตาสับตับปากาล,าลังกตาวาตาปิไนสันชาตาพาหิราชาตาปัทวาเสเสสาวินายังยันตุอนันตตะชินเตชะสาวสาาัสโตเมสกิเจนะสถาสัมพุธปันชาเลชินปันชาละมันสัมหิวหัลังตังมหิตะเละ สัทธาไปตุมังสพ,พเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวามโตสุคูโตสุนร,รักโขชินานุภาเวนะชิตปัตถโวธรรมนานุภาเวนะชิตาลิสังโวสังคานุภาเวนะชิตันตลายโยสัตรธรรมานมุภาวะปริโตตลาไมชินปันเลติบัญชน แปลว่ากลงซี่กงงหน้าต่างชินบัญชรจึงหมายกลงคือพระคุณของพระพุทธเจ้าพระคถาชินบัญชรของเจ้าพระคุณสมเด็จถ้าใครท่องจําได้ขึ้นใจภาวนาทุกคืนวันมีคุณอนุภาพมากมายแต่ถ้าท่องจําได้ไม่หมดจะเลือกแต่ละบทก็ได้สุดแต่เจตนาจะใช้ดังนี้ 1. อัอนราธนาพระสมเด็จไปกับตัวใช้บทที่สาภาวนา 2. สำหรับนักพูดนักแสดงก่อนพูดก่อนสแสดงใช้บทที่7ภาวนา 3. สำหรับเสกน้ำล้างหน้าเสกแป้งเจิมใช้บทที่8ภาวนา 4. ถ้าต้องการแคบค่ายปลอดภัยอันตรายใช้บทที่9ภาวนา 5. ้าสำหรับป้องกันโรภคภัยไข้เจ็บใช้บทที่13ภาวนา 6. อาราธนาขอให้คุณพระคุ้มครองใช้บทที่14ภาวนา